ทุกๆครั้งที่เราไปติดต่อกับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์ ไปเจอหน้าต่อหน้าไป meeting หรือว่าเป็นทางซูมก็แล้วแต่ 3 สิ่งที่เราต้องมองหานะคะ ในการคุยกับลูกค้าทุกครั้งนั่นก็คือ money authority และ need หรือเรียกตัวย่อง่ายๆ ให้จำง่ายๆ ก็คือ man ผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเขาไม่มี MAN เนี่ยเราไม่ต้องคุยต่อ money ก็คือว่าเขาต้องมีเงินก่อน เขาต้องมี budget เขาต้องมีงบประมาณ A ก็คือ authority คือเขาต้องมีอำนาจ เขาต้องมีอำนาจในการตัดสินใจ เขาต้องมีอิทธิพลต่อผู้ตัดสินใจ และตัว N คือเขาต้องมีความต้องการ ถ้าเขาไม่มีความต้องการในสิ่งที่เราขาย ถ้าเขาไม่มีเงิน ถ้าเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ เราก็คงไม่ต้องใช้เวลาอันมีค่าของทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งของเรานะคะ ในการที่จะทำให้บทสนทนานั้นมันยืดยาวไปกว่านั้นนะคะ และนี่คือเทคนิคง่ายๆ ในการที่ Top Sales เนี่ยเอาไว้ใช้สกรีนลูกค้าหรือว่าเอาไว้ใช้จัดลำดับลูกค้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะ วางสายหรือว่าเดินออกไปเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มี 3 อย่างนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยสมมติว่าเขามี need ละกัน แต่ว่าเขาไม่มีเงิน แล้วก็ไม่ใช่คนที่มีอำนาจ เราก็จะต้องสอบถามเขาได้ค่ะว่ากระบวนการในการตัดสินใจของเขาเป็นยังไง ใครที่เราควรจะเข้าพบ ใครที่น่าจะมีอำนาจหรือว่าดูแลโปรเจกต์นี้ เราสามารถที่จะสอบถามลูกค้าได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราทราบว่าเขามี need เขาเป็น authorize ด้วยว่าเขายังไม่มีเงินในตอนนี้ ก่อนจะจบบทสนทนาเราก็จะต้องทราบก่อนว่าเขาไม่มีตอนนี้ เขาจะมีตอนไหน เขามีการ budget ไว้ปีหน้าหรือเปล่า หรือว่าเขาย้าย budget ไปอยู่แผนกอื่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้น meeting ครั้งหน้ายกหูโทรศัพท์หาลูกค้าครั้งหน้าท่องไว้เลยค่ะ MAN man ลูกค้าต้องมี 3 อย่างนี้เพื่อมั่นใจว่าเราจะมีโอกาสในการปิดการขายนั้นได้ ถ้าไม่มีก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ